สวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่งานเจดี สมุทรปราการนะครับ เราก็เลยแวะร้านหมูกระทะนั่งกินกันก่อน นี่ไม่มาคนเดียวนะ มากับ แม็กกี้เจ้าเดิมครับ อร่อยครับผม อร่อยไหม
อร่อยครับผม
เดี๋ยวมึงกินยังบอกอร่อยเนี่ย
แมลงไอสัตว์
มีแมลงด้วยเหรอเฮ้ยโปรตีนโปรตีนกินได้ เดี๋ยวกินเสร็จเดี๋ยวพาไปเดินดูบรรยากาศข้างนอกนะครับเป็นยังไงบ้างแถวนี้ฝนตกคนอาจจะเยอะไม่ค่อยเยอะมาก แล้วก็เสียงค่อนข้างดังด้วย เพราะ ข้างๆมีพวกเกมปาเป้าอะไรเยอะแยะมากเลยครับ เดี๋ยวค่อยออกดูข้างนอกครับ
A few minutes later.
เย็นเก้อารมณ์ไหนเนี่ย โอ้โห เอาละครับ ตอนนี้เรากำลังเข้าบ้านผีสิงกันครับ เข้าทำไมเพื่ออะไร เห็นไอ้เหี้ยไงเนี่ยดูดิโอ้ยไอ้เหี้ยผีหลอก
ไอ้เหี้ยรถไปไม่ไหวสัตว์
โอ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ไม่มีไฟเหี้ยไฟ เย้ โอ้ผีมา ไอ้สัตว์ สุดแล้วสุดแล้ว เย้ ครับบ้านผีสิงครับ ไอ้สัตว์ ตื่นเต้นตกใจ
ตกใจไหม
เมื่อกี้ครับบ้านผีสิงอันนี้บ้านผีปอบบ้านผีปอบ ของผีผีเยอะเหลือเกิน คนจะเริ่มมาตอนดึกๆนะครับ ก็ คนจะเยอะขึ้นเรื่อยๆ ปีนี้ก็คนมาเดินกันค่อนข้างน้อยครับอาจเพราะว่าฝนมันตกด้วยมั้งครับแล้วก็อีกอย่างน่าจะเป็นเพราะว่าโควิดด้วย น้อยกว่าปีก่อนๆเยอะเลย สรุปนะครับนี่ต้องมางานเจดีย์นะครับ สิ่งที่ต้องการหลักๆ คือกินหมูกระทะนะครับ แล้วก็ได้กินหมูกระทะสมใจคุณแม็กครับผม
ผมครับผมครับที่มาเป็นเพื่อน
ขอแชร์มาแชร์ประสบการณ์เข้าบ้านผีสิงกันหน่อยดีกว่า
<laughs>
นะครับ ประสบการณ์การเข้าบ้านผีสิงของคุณแม่ครับกรี๊ดทำไมครับผมเมื่อกี้ตกใจเหรอครับ
เปล่าครับเราก็ต้องมีอารมณ์ร่วมครับผม มีอารมณ์ร่วมกรี๊ดครับกรี๊ดกรี๊ดว่า
กรี๊ดทุกดอก
เฮียมึงดันมาได้ยังไงวะ
เดี๋ยวนะวนเข้าไปประมาณเท่าไหร่นะ3 นาที
เฮีย ต้มมาม่ายังไม่
ยังไม่เดือดเลยเฮียยังไม่สุกเลย
เดือดเลยเฮีย
เสร็จแล้ว
เออ
ก็บอกไงครับเข้าบ้านผีสิงที่นี่ก็ต้องเข้าใจนะครับว่าสำหรับ เด็กน้อยครับเด็กน้อยยังไม่กลัว
มีความสุขครับชอบครับมา
ครับผมใช้คำว่าอีหยังวะเข้าทำไม50 บาทนะครับผม ครับส่วน EP นี้ก็ ขอฝากไว้นะครับงานเจดีย์ยังมีถึงวันที่18 ตุลานะครับมาเที่ยวกันได้นะครับ ถ้ามาเที่ยวก็ ลองเล่นดูตามอัธยาศัยนะครับอาจจะเจอของที่ถูกใจ นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับกด Subscribe เยอะๆนะครับผม
นกกระทาครับผม
เดี๋ยวนกกระทาครับกินนกกระทาไหมครับนกกระทา
นกกระทา
นะครับยังไงก็มาติดตาม EP ต่อไปนะครับแล้วดูว่าจะไปถ่ายอะไรกันต่อไปนะครับ เรื่อยเปื่อยเลอะเทอะไปเรื่อยครับผมบอกเลย ตอน EP นี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ